ก็สวัสดีกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคัดสูตรหวยเด็ดนะครับผมการค้นหาตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางประกอบการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในแต่ละงวด งวดนี้นะครับก็เริ่มต้นจาก เลขล่างเนาะทีนี้ก็มาขึ้นบนกันบ้างทีนี้เนาะ ก็ ที่ยังไม่ได้ลงก็ค้างไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเหลืออีกเป็นเลข เลขเด็ดอีกชุดหนึ่งนะครับผมอันนี้ตามคำขอนะครับ หลักสิบหน่วยบนเนาะก่อนที่จะไปรับชมฟังคำเตือนกันสักนิดหนึ่งนะครับ แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณจากสถิติย้อนหลังคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นคัดสูตรหวยเด็ด Channel อ่าอันไหนเข้าเราก็ว่าเข้าเนาะอันไหนหลุดเราก็ว่าหลุดอ่าว่าไปตามสูตรมันนั่นแหละเนาะอ่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ เกิดอะไรขึ้นในอนาคตของตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับผมแต่เราได้แต่คาดเดานะครับในหลักสิบบนนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่หนึ่ง เดือนหกนะครับหกเจ็ด แอดได้เอาหลักสิบบนมาชนกันที่หกสูตรผลปรากฏว่าเข้าต่อที่สี่สูตร เนาะเข้าต่อที่สี่สูตร ผลรางวัลออกที่เก้าสามเนาะ เก้าสาม หลักสิบบนคือเก้าตัวนี้ ที่มันใกล้เคียง ใกล้เคียงอยู่แต่บังเอิญว่ามันหลายตัวต้องหาตัวมาตัดบังเอิญว่า มามันก็อย่างว่าแหละเนาะ มันก็พลาดหลุดไปสองสูตรนะหลุดไปสองสูตร สี่สูตรนี้เข้านะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่สี่ที่ห้าที่หกเข้าตามต่อสี่สูตรนี้นะครับผมแล้วก็หาเพื่อนมาเพิ่มสองสูตรนะครับก็คือเป็นฝาแฝดของ เค เค กับ C นี่แหละนะครับผม อ่า เป็นยังไงมาดูกันตามต่อนะครับผมนะ เราจะมาเริ่มจาก สิบบน สิบบนสิบบน จี โอ นี้นะครับผมแนวทางการเดินของเขาก็แอดได้ย้ายมา อันนี้ค่อนข้างจะยาวกว่าเพื่อนนะครับสิบบน G บวก O นะครับผมตำแหน่งก็ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้มันจุดสามจุดก็บวกสามครั้งนะครับตำแหน่ง เป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามก็ตามตำแหน่งเลยนะครับ ก็ได้แอดก็ได้ทำให้ดูทุกงวดเนาะ <coughs> แต่นี้ งวดนี้ก็ดูตามตำแหน่งนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผมงวดที่ผ่านมา คำนวณได้ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับดับที่แปดแล้วก็สอง ดับอยู่นะครับเลขเด่นมีเก้านะเก้าเข้าหลักสิบนะครับผม วันนี้นะครับ คำนวณได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดนะครับ ที่มันได้แหว่งแบบนี้ก็เพราะว่ามันมี เลขคงที่ให้บวกสองจังหวะเนาะก็คือได้เก้าแล้วไล่ไปศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วบวกสองก็ได้สาม สามไล่ไปสี่ ห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ดนี่เนาะเจ็ดไล่ไปเป็นแปด ดับสองได้หกมาจากไหนก็มาจากตรงนี้ก่อนถึงสามก็จะมีสองเอามาวาง แล้วก็ห้าก่อนก่อนถึงเจ็ดก็จะมีหกเอามาวางนะครับแบบนี้เนาะท่านที่ดูประจำก็จะเข้าใจเนาะ นะครับผม สูตรที่หนึ่งนะครับผมได้เก้าศูนย์หนึ่ง สามสี่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมเนาะในหลักสิบบนนะครับหลักสิบบน สูตรแรก สูตรที่สองนะครับผมอันนี้เป็นสูตรที่ต่อเนื่องจาก งวดที่แล้วนะที่เดินต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับสูตรดาวสี่อันนี้สามสิบงวดขึ้นก็จะเปลี่ยนสาม แอดย้อนย้อนย้อนไปแค่สามสิบจากตรงนี้แบบมันก็จะเป็นสามสิบแล้วสามเอ็ด สามสองเนาะงวดต่อไปถ้าเข้าเป็นงวดที่สามสิบสามนะจะเดินต่อไหมนะครับ วิธีคำนวณนะครับใช้สิบหน่วยคอสองนะครับบวกด้วยหน่วยคอสี่บวกสองคงที่นะครับผมงวดที่ผ่านมาคำนวณได้สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งดับอยู่ที่ห้า เก้าเข้าหลักสิบนะครับงวดนี้เนาะหกกับสี่อ่าเป็นสิบหน่วยคอสองเนาะหกกับสี่ ได้ศูนย์เนาะบวกหน่วยข้อสี่ก็คือสี่ก็ศูนย์บวกสี่ก็จะได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกมาวางหกแล้วเจ็ด เจ็ดบวกสองก็จะได้เก้า เก้าแล้วไล่ไปศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ดับอยู่ที่แปด แปดเอามาจากไหนเอามาจากตรงนี้ เจ็ดก่อนถึงเก้าก็แหว่งตรงนี้เป็นแปดเอามาวางนี่นะครับสูตรที่สอง หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าสูตรนี้ไม่ได้ใช้ สูตรนี้ไม่ได้ใช้อ่าสูตรนี้สิบบนนี่ แอล สาม นะ แอล สาม ก็คือตัวที่มันเดินยาวๆนั่นแหละอันนี้ก็ลืมให้ดูนี่ แอล สาม แอล สาม นี่นะ งวดที่ผ่านมาเข้าที่เก้าก็คือได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่นี่นะ งวดที่ผ่านมาหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ดับอยู่ที่ห้า เก้าเข้านะครับหลักสิบวันนี้นะครับใช้หลักร้อยบนนะบวกร้อยสิบข้อสองเนาะก็จะได้เท่ากับห้าบวกเก้าได้สี่ สี่ลบหนึ่งและสามแล้วสามมาวางไล่ไปสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าบวกสองได้หนึ่ง ก็จะได้หลักสิบบนสูตรนี้แปดตัวอยู่ที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่งดับอยู่ที่สองนะครับผม สองก็มาจากไหนก็ต่อจากนี่เลยหนึ่งแหว่งมานี่ก็เป็นสองเลยอันนี้สี่ใช่ไหมสี่แล้วก็เป็นห้ามาวางตรงนี้ดับก็อยู่อยู่นะครับ ดับก็เดินคู่กันมาเลยสามสิบ สี่สิบงวดเหมือนกันนะครับ สิบบนเนี่ยอันนี้นี่เป็นฝาแฝดของตัว C ที่หลุดงวดที่ผ่านมานะ อ่าอันนี้ก็ใช้หลักแสนสองครั้งตามนี้เลยนะจดสองจุดคือสองครั้งนะสามจุดคือสามครั้งสี่จุดคือสี่ครั้งนะงวดที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า อ่าที่มันได้เก้าก็บวกสองตรงนี้นะ แล้วทีนี้งวดนี้นะครับคำนวณได้เจ็ด เจ็ดมาวางไล่ไปแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สามบวกสองได้ห้า ก็จะได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะในสิบบนจุดนี้นะครับ สูตรนี้ไม่เอา สูตรนี้เหมือนกันนะครับผมตามจุดนี้เลยนะสี่จุดตำแหน่งก็คอหนึ่งคอสี่เขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ็ด เก้า ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หกดับที่แปดแล้วก็หนึ่งดับก็อยู่เด่นก็เข้าที่เก้านะครับงวดนี้คำนวณได้เก้า เอาเก้ามาวางเก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งไล่ไปเป็นสอง สองบวกสองได้สี่แล้วไล่ไปเลยห้า หก เจ็ด แปดดับอยู่ที่ศูนย์แล้วก็สาม ศูนย์เอามาจากไหนเอามาจากเก้า เก้าก่อนถึงหนึ่งก็แหว่งมานี่วางไว้ สองก่อนถึงสี่ก็จะเป็นสามมาสามมาวางไว้นี่นะครับก็จะได้ดับอยู่ที่ศูนย์แล้วก็สามเด่นที่เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผม นี่สูตร A M A สูตร เค เค นะครับผมอันนี้ใช้สูตรง่ายๆเนาะใช้หน่วยบนบวกสิบล่างบวกสี่คงที่งวดที่ผ่านมาศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้าดับที่ที่หก หกก็ดับอยู่เก้าก็เข้าไป อ่างวดนี้เนาะ หน่วยบนคือสาม สิบล่างก็คือสี่ สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งไล่ไปสอง สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าแล้วไล่ไปเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดแล้วก็ไล่ไปเลยเก้า ศูนย์ดับอยู่ที่เจ็ด เจ็ดเอามาจากไหนมาจากตรงนี้นะหกก่อนก่อนถึงแปดก็แหว่งมาเป็นเจ็ด วางไว้นี่นะครับผมตามนี้นะครับ สูตรนี้ก็จะได้หนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ใช่ไหมหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ดับอยู่ที่เจ็ดหมดครบนะครับผม ครบหกสูตรนะครบหกสูตรก็มาวางไว้นี่นะครับผม ลายไหม <coughs> สิบบนชนหกสูตรงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกนะครับผมหกเจ็ด <coughs> นี่นะครับ จากหกสูตรทำมาเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ไฮไลท์ยาวมานี่ก็คือที่เดินต่อเนื่องนะ ไฮไลท์หน้าหลังแบบนี้ก็คือ เข้ายาวนะครับ <coughs> เข้ายาว เดี๋ยวจะพอชนจากหกตัวเออหกสูตรนี้แล้วลองเอาสี่สูตรนี้ชนกันดูนะครับผม เหมือนเดิมนะครับปากกาสีแดงแถวข้างบนนี้นะครับแทนค่าหลักสิบบนไว้ก่อนเนาะแถวปากกาแถวข้างล่างนี้นะครับก็หมายความว่า จากศูนย์ถึงเก้าเนี่ยมีตัวไหนที่ชนครบหกสูตรไหมหรือใกล้เคียงหรือชนกี่กี่ตัวก็มาวางไว้นี่แล้วก็อันไหนที่ชนเยอะก็ให้เป็นเด่นไป แล้วก็อันไหนใกล้เคียงก็ให้เป็นรองไปนะครับตามสเต็ปเนาะ <coughs> ได้ทำไว้แล้วนะครับศูนย์ชนกันที่สี่สูตร นะก็คือหนึ่ง อันนี้ไม่มีสองอันนี้ไม่มีสาม สี่เนี่ยมาวางไว้นี่อย่างนี้นะครับหนึ่งชนหกสูตรเนาะ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาวางไว้นี่ ก็ชนครบหกสูตรเนาะก็เห็นได้ว่าเด่นหนึ่งและหนึ่งตัว สองชนสี่สูตรสาม ห้าสูตรสี่ สี่สูตรห้า ห้าสูตรหก สี่สูตรเจ็ด ห้าสูตรแปด ห้าสูตรเก้า หกสูตรเก้าอีกแล้ว <laughs> เด่นเก้าจะมาไหมงวดนี้ เข้าเก้า หลักสิบสามงวดซ้อนก็โอ้ย เกินไปละนะ ก็จะเห็นได้ว่าหนึ่งนะครับกับเก้านะชนครบหกสูตรเนาะก็ให้เด่นไป อันดับแรกให้เด่นไปก่อน ตามสูตรนะครับตามสูตรเด่นหลักสิบบนตัวที่หนึ่ง ก็คือ หนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับติดดับหนึ่งสูตรก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา เพราะเราเด่นไว้เยอะ เพราะชนที่หกสูตรชนครบเนาะ แล้วทีนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า ชนใกล้เคียงเนาะ ก็จะมี สาม มีห้ามีเจ็ดมีแปด ชนห้าสูตรใกล้เคียงกับหกสูตรนะครับผมนะ ถ้ามันเยอะอย่างนี้สี่เราอาจจะไม่เอาเนาะ ถ้ามันน้อยสี่ใกล้เคียงกับหกประมาณสี่ ห้า หก ถ้ามันน้อยตัวเอาแต่ถ้าเกิดอันนี้มันเยอะแล้วนะเอาแต่เพาะที่เป็นห้าก็พอนะครับทีนี้มันก็ได้เด่นสองตัวแล้วเนาะหนึ่ง สองถ้าจะเอาห้าอีกก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นเจ็ดตัวเออหกตัว เพราะฉะนั้นก็หาตัวรองนะครับ ก็จะเห็นแอดเขียนไว้ว่ารองที่ห้าแล้วก็แปดเนาะ ก็คือมันชนห้ากับแปดนี้ชนห้าสูตรห้าสูตรใกล้เคียงกับหก แล้วทีนี้ติดดับสองสูตรอ่าก็ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งเนาะไม่ถึงกับติดดับเยอะมาก อ่าก็เลยให้รองไว้ที่ห้าแล้วก็แปด นะ แล้วทีนี้เห็นไอ้แอดเขียนว่าสามนี้เนาะมาจากไหน ก็คือแอดลองเอานะ สี่สูตรนี้นะ สูตรที่มันมีหน้าหลังนี้นะก็คือสี่สูตรนี้ ก็คือหมายความว่าเดินยาวนะ เขียวๆนี่ เดินยาว อันที่ไม่ได้ไฮไลท์หมายความว่าเดินต่อเนื่อง แล้วทีนี้ลองเอาสี่สูตรนี้ชนกันดู เอาเฉพาะที่ครบสี่สูตรเลยนะครับไม่มี ไม่มีแบบตัวรอง ชนกันแล้วนะครับจากสี่สูตรนี้ได้อยู่ เก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด แล้วทีนี้ที่เรามาชนครบนะที่แอดเอามาชนครบหกสูตรเออชดหกสูตรนี้ มันก็มีเก้ามีหนึ่ง นะ มีห้ามีแปด นะมีเก้ามีหนึ่งมีห้ามีแปดแล้วสามตัวนี้ มันติดดับสามสูตรนะแต่ชนใกล้เคียงกับหกนะ ก็คือชนที่ห้า ก็คือ แต่ทีนี้มัน มาติดตรงที่ว่า มัน มีครบสี่สูตรที่มันเดินยาวเพราะฉะนั้นเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่แอดก็เลยให้เป็นตัวรอง นะครับผม ให้เป็นตัวรอง ก็คือรองตัวแรกก็จะเป็น ห้า รองตัวที่สองก็จะเป็นแปด รองตัวที่สามก็จะเป็นสามนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเวลาจับคู่แล้วนะครับผมถ้าชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับผมถ้าชอบแบบเด่น อ่าถ้าแบบ ทำไมไม่เอาแบบ ชนเด่นก็เด่นไปเลยเด็ดขาดไปเลยล่ะเอา ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดชอบเวลาจับคู่ก็ไม่ต้องมองไปที่ห้ากับแปดกับสามนะครับนะ อ่าก็มองไปที่หนึ่งกับเก้าไปเลยหรือไม่ว่าเก้าติดดับหนึ่งสูตรก็มองที่เด่นไปเลยหนึ่งตัวเดียวนะ เพราะหนึ่งชนหกสูตรครบหกสูตรแต่ไม่ติดดับด้วยนะครับมองไปเลยที่หนึ่ง ตัวเดียวนะ นี่ หนึ่งตัวเดียว แต่เด่นคู่กันก็คือเด่นหนึ่งและก็เก้านะเด่นหลักสิบบนในงวดวันที่สิบหกเดือนหกนะครับผม เด่น อยู่ที่หนึ่ง และก็เก้า เด่นสูตรตามสูตรก็คือหกเออหนึ่งชนหกสูตรไม่ติดดับ รองรองเด่นอ่าก็คือคู่กันมานี่แหละมันติดดับอันนึงอ่าก็คือเก้า อ่ารองนะก็คือชนใกล้เคียงติดดับน้อยติดดับนิดหน่อย ห้ากับแปดนี่นะครับผมส่วนสามนี้เป็นตัวแถม เพราะเขามันอยู่ในชนสี่สูตรมันมีเก้า หนึ่ง สาม ห้า แปด อันนี้ก็จะเป็นมีมีเก้ามีหนึ่งมีห้ามีแปด มีสามอีกตัวหนึ่งแถมไป จับคู่กันแล้วชอบก็ค่อยนำไปใช้หรือว่าถ้ามันชนแต้ม ยิ่งเป็นตัวที่ชอบ อ่าเราก็ยิ่งพิจารณาเข้าไปนะครับตัวรองนะครับก็คือเป็นตัวที่เราไม่ได้ตัดทิ้งเนาะ เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ก็คือตัว กัน ตัวกันตัวอะไรจากที่เรา ซื้อเด่นแล้วอชอบเด่นแล้วได้เด่นไปแต่ถ้าเกิดว่ายังคิดว่าเอ๊ะมันก็ ไม่แน่เหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าเราไม่เอาก็คือตัดทิ้งไปเลย ก็คืออย่างที่พวกเนี่ยที่ไม่ได้เขียนมาใส่นี่แหละ ก็ตัดทิ้งไปเลยแต่เด่นนะ หนึ่งนะ เก้านะรองห้าแปดสาม ตามนี้นะครับผมคลิปหน้าก็ค่อยหา หลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบนอ่าแล้วค่อยจับคู่นะครับหลักหน่วยบนในงวดที่ผ่านมา ก็เข้าอยู่นะนี่นะ อันนี้เป็นสิบบนเนาะสิบบนเข้าที่สี่สูตร หน่วยบนเข้าครบนะครับนะหน่วยบนนี่ ชนหกสูตรนี่งวดวันที่หนึ่งงวดที่ผ่านมา นี่อ่าเข้าทุกสูตรเลยนะนี่เด่นด้วยเด่นไปที่สามและก็แปดนี่รองห้านี่เห็นไหม ผลรางวัลออกที่ เก้า สามเนาะ นี่ เก้า สาม หน่วยบนนี่มาที่ตัวเด่นนะ ว่าน่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่เขามาที่ตัวเด่นเหมือนเหมือนหลักหน่วยนะมาที่ตัวเด่นสามงวดสี่งวดแล้วนะครับผมมาที่ตัวเด่นแบบนี้แหละเด่นสองตัว อันนี้จะเป็นยังไงนะครับหลักสิบนะแล้วก็หลักหน่วย คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ